โลกในทุกวันนี้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ถาโถมด้วยการเติบโตของเทคโนโลยี การขึ้นลงของตัวเลขเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตที่ถูกสั่นคลอน การดำเนินธุรกิจที่มีตัวเลขของการเติบโตเป็นตัววัด มีคู่ค้าและคู่แข่งเกิดขึ้นทุกวัน และที่สำคัญไม่ได้จำกัดวงเฉพาะภายในประเทศเท่านั้น หากได้ขยายตัวข้ามเขตแดนของพื้นที่สู่ประชาคมโลก โดยที่ประเทศไทยนั้นมีความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอาเซียน เป็นความท้าทายใหม่ที่น่าจับตามอง ในโลกของธุรกิจนี้มีหลายองค์กรที่ฝ่าฟันกับความท้าทายต่างๆ นานา นำทัพที่พร้อมรบให้ก้าวสู้ศึกทางธุรกิจจนประสบความสำเร็จ โดยมีสตรีเป็นเจ้าของหรือผู้นำระดับสูงขององค์กร เมื่อวันที่ สี่ และ ห้า เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ ที่เมืองฮานอยประเทศเวียดนาม ได้จัดให้มีการมอบรางวัล ผู้ประกอบการสตรีที่มีผลงานโดดเด่นอาเซียน ประจำปี สองพันสิบหก หรือ Outstanding ASEAN Women Entrepreneurs Award สองพันสิบหก สำหรับเจ้าของกิจการสตรีที่ประสบผลสำเร็จจากชาติอาเซียน จัดโดยเครือข่ายผู้ประกอบการสตรีอาเซียน
Let me start off with a short quote from Michelle Obama, the First Lady of United States of America. Success is not about how much money you make. It's about the difference you make in people's lives. Xin chào, good afternoon, ladies, colleagues, and friends. On behalf of the Royal Thai government and the Thai delegation, I am thrilled to be addressing at this prestigious forum on this very day. I would like to say from my mind, from my opinion, as my word. It's not big amount of money you have earned, but the share of money you have given. It's not diamond earring you wear, but the ears you have listened the voice of poor people. It's not the diamond ring on your hands, but helping hands you have given to the people who have fewer opportunities. I started my speech with a great quote from the First Lady of United States, Miss, Missus Michelle Obama. So I would make sense if I end with one here from one of the most inspiring women with the greatest heart, Mother Teresa. She said, I alone cannot change the world, but I can cast a stone across the waters to create many ripples. Thank you very much for your kind attention. Answer.
สำหรับประเทศไทยนั้น กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ทำการคัดสรรผู้ประกอบการสตรีไทยที่มีความโดดเด่น และมีความเหมาะสมเพื่อรับรางวัลอันมีเกียรติดังกล่าว ร่วมกับนักธุรกิจสตรีจากประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียน และผู้ที่ได้รับการคัดสรรมีจำนวน สิบ ท่านดังรายนามต่อไปนี้ คุณกนิษฐ์สุริยสัตย์เมืองกระจ่าง ประธานกรรมการบริหารบริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์จำกัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกษราธัญลักษณ์ภาค รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน คุณเกษสุดาไรวา กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน คุณจำนันสิริตัน ประธานกรรมการบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด แพทย์หญิงณลินีไพบูลย์ ประธานกรรมการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด คุณพนิดาชอบวณิชชา กรรมการบริหารบริษัทศรีสยามการพิมพ์จำกัด คุณพนิดาเทพกาญจนา ประธานบริษัทโชธนวัฒน์จำกัด คุณเพชรชุดา เกตประยูร ประธานบริหารโรงเรียนอำนวยศิลป์ คุณผจงกิจ เหล่าเราวิโรจน์ ผู้ก่อตั้งและเจ้าของกิจการบริษัท บริษัทสุพรรณิกาโฮมเมเนจเมนต์จำกัด และครัวสุพรรณิกา คุณสุภัตราจิราธิวัฒน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สำนักนโยบายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด ทั้งสิบท่านนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างสูง ไม่เพียงแต่กับแวดวงสตรี แต่รวมถึงในทุกพื้นที่ของธุรกิจไทย ที่มีพลังในการขับเคลื่อนประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในอุตสาหกรรมใด ไม่ว่าจะมีอายุขององค์กรมากน้อยเท่าใด สำหรับทุกท่านแล้ว ได้พิสูจน์ถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น ด้วยพลังที่เข้มแข็งและอ่อนโยน ด้วยความเด็ดเดี่ยวและยืดหยุ่น ด้วยความมุ่งมั่นและมั่นคง และด้วยความเป็นสตรีที่มีค่าควรแก่การยกย่อง เราทุกคนขอปรบมือให้กับทั้งสิบท่านด้วยความชื่นชมอย่างยิ่ง